ครับสวัสดีครับผมบี้ทนายสวรรค์ครับวันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านโคกยางนะครับก็เป็นบรรยากาศ ยามเช้าเลยนะครับก็ มีพี่ๆหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่า เอาวัวออกกี่โมง ดีที่สุด อันนี้มันตอบได้หลายกรณีครับถ้าเกิดว่า ตอนเช้านั้นบรรยากาศแจ่มใสก็เอาออกไปเลยครับ คือพระอาทิตย์ขึ้นตอนไหนก็ตอนนั้นนะครับออกไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าตอนเช้า ฝนตก หรือว่าติดปัญหาเรื่อง พื้นแฉะ หรือว่า เรามีพนักงานหรือว่ามี อุปสรรคด้านใดด้านหนึ่งไม่สามารถเอาวัวควายออกได้ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ได้ครับ ต้องให้ มีหญ้ามีฟาง หรือบางคนก็ไม่มีก็มีครับเพราะว่า ปัจจัยมันหลายอย่างครับอาจจะติดในส่วนของ เตรียมไม่ทันหรือว่า ด้วยภารกิจต่างๆทำให้ไม่สามารถเอาออกได้ตามเวลานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสายแล้วครับวัว มุ้งยังไม่เปิดเลยครับ เพราะว่า ผู้เลี้ยงเกษตรกรนั้น ยัง ปฏิบัติการอยู่ครับ นี่ครับ ตัดหญ้าอยู่ฝั่งโน้นครับ แล้วก็หญ้าที่มีก็ดังภาพที่เห็นครับ นี่ครับ ในรถเข็นครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะครับที่มาดูครับเพราะว่าวัวแถวนี้เป็นวัวพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ติดถนนนะครับ สวยสดงดงามครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าแต่ละตัวนั้นมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนครับ